ช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกยุทธนา ศรีตบุตร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย มอบหมายให้นายมนตรีหมวกไสว ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมศักยภาพกลไกเครือข่าย ในการคุ้มครองสวัสดิการเด็กและเยาวชน จังหวัดหนองคาย พร้อมทั้งได้รับเกียรติจากนายสมพงษ์เย็นแก้ว อธิบดีอัยการภาค หก พิษณุโลก สำหรับเป้าหมายโครงการดังกล่าวเป็นนักเรียนในระดับมัธยมศึกษา ผู้ปกครอง อาสาสมัคร อพม และครูในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนได้รับรู้วิธีป้องกันและการช่วยเหลือคุ้มครองจากการกระทำทารุณ และได้รับการเลี้ยงดูที่ไม่เหมาะสม พัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานในสถานศึกษาที่เกี่ยวข้อง สามารถช่วยเหลือคุ้มครองเด็กกลุ่มเสี่ยง เด็กถูกกระทำการทารุณ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และบทเรียนเพื่อนำไปสู่การขยายผล การพัฒนาระบบคุ้มครองเด็กต่อไป พร้อมทั้งรับฟังการบรรยายพิเศษจากนายกยุทธนา ศรีตบุตร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย และมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้เข้าร่วมงานทุกท่านครับ